นี่คือของจริงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับมสามขอเสียงปรบมือให้มสามนะครับ
สีด้านหน้าเลยค่ะ
เอามสี่มสี่อยู่ไหนเชิญมาข้างหน้าเลยครับ
มสี่ เฮ้ยติดขนตาปลอมด้วย
ไหนขนตา
สีทอง
หูสีทองด้วยอ่ะ แนะนำตัวเลยดีกว่า
ผมชื่อนายศิริทัศน์ ศิลโสภาเป็นพระอภัยมณีครับ
Test test ผมชื่อนายติ๊กสุพลตันสวัสดิ์แสดงเป็น นางเงือก
เกล็ดเต็มตัวเลยนะครับนางเงือก
นมแหลมมาก
นมก็แหลมแหลม เงือกที่นมแหลมมากนะครับ อุ้ย ซาวดูเกินจริงตลอดนะครับ โอเค ดีไซน์ของชุดนี่ก็รีไซเคิลมานะครับ อันนี้เป็นถุงขยะใช่ไหม ทำเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อเป็น เป็นม้วยผมครับแต่มัน
กล้าวกล้าวผมขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นขวดน้ำ ฮะ
สังวานนะ
สังวาน เอาฝาน้ำเอาฝาขวดน้ำมาทำเป็นสังวานนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีอะไรเนี่ย ถังขยะอะไรอะ
เท้าครับ
เท้านะครับ ใช้อะไรทำครับเนี่ย
กระดาษครับ
กระดาษนะครับ แล้วเนี้ยเอามาทำอะไร
อ๋อปี่ครับ
ปีฮะ เป่าอะไรอะ ทำไมยาวจัง
มันยาวครับ
ยาวอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เอ้าโอเคครับ เดี๋ยวแล้วคนนี้ใช้อะไรทำครับเนี่ยชุดนี้
ฝาคนน้ำ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นฝาน้ำหมดเลยเหรอ
ขวดน้ำฝาขวด
ครับ
ฝาน้ำกับฝาขวดแล้วก็เอามาพ่นสีเอาเหรอครับ แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือ ไอ เขาบอกว่า iPhone ห้า หกสิบสี่กิก
ใช่ครับ
โอ้เนาะมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ รุ่นห้านะ ใหญ่มากเลยนะ นะครับ วันนี้มีอะไรจะมาโชว์บ้าง
อ่านกรครับ
อุ้ย ดีอ่ะ ปกติอันอื่นจะมาเต้นอันนี้ดูเข้าวิชาการจะมาอ่านกรให้เราฟังนะครับเอาถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับว่ามสี่จะอ่านกรอะไรให้เราฟังนะครับ
สักกว่าเล่นเป็นเงือกจนเหงือกแห้ง เคยแสดงเป็นพ่อเงือกจนเหงือกเยิน เขาให้เล่นเป็นพ่อเงือกเหงือกยับเยิน ยังรับเชิญเป็นพ่อเหงือกจนเหงือกบวม ยอมทนเป็นพ่อเหงือกจนเหงือกช้ำมีเวรกรรมต้องเป็นเหงือกจนเหงือกน่วม ที่สุดเราต้องเป็นเหงือกเหงือกโดนนวม เพราะไป รวมตัวเป็นเหงือกเจ็บเหงือกเอ่ย
ว้าว มาจากแต่งใครแต่งให้ครับเนี่ยดูดัดแปลงได้ดีมาก อ๋อเขาบอกว่าลอกมานะครับ ไม่หาด้วยเงียบมาก ก็ยังไม่หาเหมือนเดิมกันจบดีกว่าโอเคครับขอบคุณมากครับม สี่ มีอะไรอ๋อนี่มีคนนี้มีโชว์ด้วย จะอ่านกรเหมือนกันเป็นกรอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับครับเดี๋ยวฟังอีกคนหนึ่งอ่านกรด้วยนะครับ
ในเพลงปีว่าสามพี่พามเอ๋ย กันไม่เคยชมชีดพิสมัย ถึงร้อยรถ
ลืมเหรอ
ถึงร้อยรถบุปผาสุมาลัย แต่ชื่นใจเหมือนสตรีไม่มีเลย
จบแล้วใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเค โอเคครับ
ค่ะ
ม สี่ เสร็จแล้วนะ
ห้าค่ะ
ต่อไปม ห้า ครับ
อ่ะ อลังการงานสร้างค่ะอ่ะหลบที่ให้พี่เขาหน่อย